สำหรับเรื่องต่อไปนะหัวข้อต่อไปเนี่ยที่เราจะเรียนเนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องของมวลอะตอมเฉลี่ยนะครับนะมวลอะตอมเฉลี่ยนะ ทำไมต้องหามวลอะตอม เฉลี่ยด้วยนะครับเนาะเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยในธรรมชาติเราเนี่ยนะครับนะ ธาตุบางชนิดเนี่ยนะครับ เลขมวลเนี่ย นะครับไม่ได้มีแค่อันเดียว นะธาตุบางชนิดเนี่ยนะครับเนาะมีเลขมวลได้หลายค่า นะ เช่นอะไรบ้างนะครับเนาะ เช่นคาร์บอนในธรรมชาติก็มีคาร์บอน12นะครับนะมี ตัวของคาร์บอน13นะครับ อยู่ด้วยนะครับเนาะ มันเป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับเนาะมันเป็นคาร์บอนเหมือนกันนะเลขอะตอมเป็น6ถูกไหม แล้วมันเกิดปัญหาว่าทีนี้แล้วเวลาเอาไปใช้ในการคำนวณเนี่ยเราจะ ใช้เลขตัวไหนดี12หรือว่า13ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปในเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ยเราจะรู้ว่าไอ้ตัวของเลขมวลตรงนี้เนี่ยนะครับเนาะมันจะถูกนำไปใช้ในการคำนวณนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับนะ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยใช้วิธีการหาตัวแทนของมวลอะตอมของธาตุนั้นนะครับเนาะ ก็ซึ่งจะเรียกว่ามวลอะตอมเฉลี่ยนะครับนะมวลอะตอมเฉลี่ยก็เป็นมวลอะตอมเป็นค่าที่ใช้ในการคำนวณถูกไหม นะ หาอะไรหามวลอะตอมนะครับที่เป็นตัวแทน นะครับของธาตุ นะที่มันเกิดไอโซโทปหรือว่าธาตุที่มันมีหลายไอโซโทป นะครับ นะ คราวนี้เนี่ยมวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะคำนวณได้โดยใช้เอา12บวก13เนี่ยแล้วมาหาร2อย่างเงี้ยหรือไม่ก็ ไม่สามารถเอา h 1 s 1 1 s 2เอา1บวก2เนี่ยแล้วหารเท่าไหร่ หาร2เนี่ยนะครับไม่ได้นะครับเนาะเพราะอะไรเพราะว่า ตัวของปริมาณของแต่ละไอโซโทปที่มันมีอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมันมีไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการเฉลี่ยโดยใช้การเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักถ่วงน้ำหนักนั้นก็คือถ่วงด้วยเปอร์เซ็นต์ที่มีอยู่ในธรรมชาติดังนั้นสูตรของการหา มวลอะตอมเฉลี่ยของธาตุเนี่ยนะครับก็ คิดได้จาก summation หรือผลรวมของมวลอะตอมของไอโซโทปคูณ เปอร์เซ็นต์ที่มีอยู่ในธรรมชาติคูณ100นะครับ นะ การหา มวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยจะไม่เอาไอโซโทปที่เป็นกัมมันตรังสีมาคิดเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่เสถียรนะครับนะมันไม่เสถียรนะมันสลายตัวได้นะครับนะ ก็เลยไม่นำมาคิดนะ ไอโซโทปใดเนี่ยนะครับเนาะที่มีมวลอะตอมใกล้เคียงกับมวลอะตอมเฉลี่ย ย่อมมีเปอร์เซ็นต์ไอโซโทปมากกว่าไอโซโทปอื่น หรือเอาง่ายๆว่าไอโซโทปไหนที่มีเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติเยอะเนี่ย นะครับมวลอะตอมเฉลี่ยที่หามาได้ตรงนี้ก็จะค่อนไปทางไอโซโทปนั้น เช่นตัวของคาร์บอนนะครับนะตัวของคาร์บอนเนี่ยในตารางธาตุถ้าเราดูในตารางธาตุเนี่ย พี่เปิดตารางธาตุให้ดูนะครับ คาร์บอนพี่จิ้มคาร์บอน อ่ะเราเห็นไหมครับคาร์บอนตรงเนี้ย เห็นไหมครับ มวลอะตอมเป็นเท่าไหร่ เป็น12ถูกไหมเห็นไหมมวลอะตอมนี้คือมวลอะตอมเฉลี่ย นะครับตรงเนี้ยเป็น12นะ แต่อย่าลืมนะครับว่าในธรรมชาติเนี่ยเรามี ตัวของคาร์บอนคือคาร์บอน12กับคาร์บอน13แต่ทำไมถึงใช้12ทำไมออกมาเป็น 12.01 นั่นแสดงว่าตัวของ คาร์บอนเนี่ยนะครับที่เป็นไอโซโทป12เนี่ยมันมีมากที่สุดใน มีเยอะอันอาจจะเป็น 99% อะไรเงี้ยนะครับเนาะออกมาเนาะ มวลอะตอมเฉลี่ยนะครับเนาะ นิยมเรียกสั้นๆว่ามวลอะตอมนะครับต่อไปนี้เนี่ยเวลา พี่พูดถึงคำว่ามวลอะตอมเนี่ยจะหมายถึงมวลอะตอมเฉลี่ยนะครับเนาะซึ่งในการคำนวณเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ยเราจะเจอคำว่ามวลอะตอมตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ <coughs> ทบทวนนะครับนะความหมายของไอโซโทปไอโซโทปก็คือธาตุเช่นเดียวกันที่มีเลขมวลต่างกันหรือว่าบนต่างล่างเหมือน ถูกไหมนะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของธาตุที่มันมีหลายๆไอโซโทปนะครับในธรรมชาตินะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการคำนวณนะครับเนาะ การคำนวณเนี่ยมวลอะตอมเฉลี่ยของ คาร์บอนเนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมครับว่ามวลอะตอมเฉลี่ยของคาร์บอนมันเป็นเท่าไหร่นะ12จุดเท่าไหร่นะ 12.01 ถูกไหมซึ่งการคำนวณเนี่ยมันก็เอามาก็หาได้จากอะไรหาได้จากมวลอะตอมถูกไหมมวลอะตอมของคาร์บอน12เนี่ย นะครับ คูณกับเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติสมมุติเป็น99ถูกไหมประมาณ 99% แล้วก็บวกกับ ตัวของมวลอะตอมของคาร์บอน13คูณกับเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติ ก็มีประมาณ 1% นะครับเนาะเห็นไหมเฉลี่ยออกมามันก็จะค่อนมาทางไหน ค่อนมาทาง เลข12เพราะว่ามันมีตั้ง90กว่าเปอร์เซ็นต์ 99% นะครับ นะ <coughs> อ่ะคราวนี้ หลายคนอาจจะงงว่าแล้วมวลอะตอมเฉลี่ยกับมวลอะตอมสัมพัทธ์มันต่างกันยังไงนะครับนะ มวลอะตอมสัมพัทธ์ก็คือเป็นการคำนวณหามวลอะตอม ของแต่ละไอโซโทปเลยนะเป็นคำนวณการคำนวณหา มวลนะครับเนาะ อะตอม หรือมวลของธาตุแต่ละไอโซโทปเลยเช่น พี่มีคาร์บอน12มีคาร์บอน13อย่างเงี้ยนะครับ6 6นะครับ มวลอะตอมสัมพัทธ์ ของตัวเนี้ย คาร์บอน 12 ก็คือเอาอะไรมวลของคาร์บอน12 1 อะตอมถูกไหม หารด้วยตัวเลขเท่าไหร่ หารด้วยตัวเลขเท่าไหร่ครับหารด้วย1จุดเท่าไหร่ 1.66 คูณเท่าไหร่10กำลังลบอะไร ซึ่งมวลของคาร์บอน12 1 อะตอมก็คือ12คูณเท่าไหร่ 1.66 คูณ10กำลังลบเท่าไหร่ ถูกไหมก็หารด้วย 1.66 คูณ10กำลังลบเท่าไหร่24เห็นไหมครับมันก็ตัดกัน อันนี้มวลอะตอมสัมพัทธ์ถูกไหมแน่นอนของคาร์บอน13ก็หาได้แบบเดียวกันนะครับเนาะมวลอะตอมสัมพัทธ์ ก็เท่ากับมวลของคาร์บอน13 1 อะตอมก็คือ13คูณเท่าไหร่ คูณ10กำลังลบอะไรลบ24หารด้วย 1.66 คูณ10กำลังลบอะไร ตัดมันก็มีค่าเท่ากับ13ข้างบนก็คือ12ถูกไหมแต่มวลอะตอมเฉลี่ยก็คือเอา ตัวของเลขมวล2อันเนี่ยนะครับมาทำการเฉลี่ยกันแต่เฉลี่ยไม่ได้หมายความว่าเอา12บวก13หาร2เนี่ยเนาะ ก็ มวลอะตอมเฉลี่ยก็ต้องคิดโดยใช้การเฉลี่ยแบบอะไรแบบถ่วงน้ำหนัก มวลอะตอมเฉลี่ยเลยเท่ากับ12คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติถูกไหมบวกด้วย13คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติหาร100นะครับซึ่งพี่ก็ยกตัวอย่างตรงนี้เนาะว่าเอ้ย12ก็ประมาณ99แล้วกัน13ประมาณ 1% อย่างเงี้ย ดังนั้นเข้าใจนะว่ามวลอะตอมสัมพัทธ์กับมวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยมันคนละอันกันนะครับ โอเคเนาะดังนั้นมวลอะตอมเฉลี่ยก็คือ เป็นค่าที่ได้จาก การนำอะไรครับนำตัวของ ธาตุนะครับเนาะที่มันมีหลายไอโซโทปเนี่ยแล้วเอาตัวของเลขมวลเนี่ยมาทำการเฉลี่ยกันนะครับนะโดยเฉลี่ยก็คือโดยถ่วงด้วยเปอร์เซ็นต์ ที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับ อ่ะต่อไปแบบฝึกหัดนะครับเนาะแบบฝึกหัด ข้อ1นะครับจงหามวลอะตอมของธาตุ X จากข้อมูลต่อไปนี้นะครับ มีไอโซโทปมาให้นะครับอันนี้มันคือธาตุคาร์บอนนั่นแหละนะครับเนาะก็มีไอโซโทปเท่าไหร่12กับ13เปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติเป็นเท่าไหร่เป็น84อีกอันเป็น16นะครับ มวลอะตอม ให้มา 12.01 กับ 13 จุดเท่าไหร่ 13.15 มวลอะตอมตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นมวลอะตอมของแต่ละไอโซโทป นะมวลอะตอมของแต่ละไอโซโทปนะครับ คราวนี้ถ้ามันเจอโจทย์อย่างนี้เนี่ยนะครับเนาะ ปกตินะครับ เวลาคำนวณเนี่ยเราสามารถเอาเลขตรงไหนเลข ข้างบนมาใช้ในการคำนวณได้เลย แต่คราวนี้เนี่ยถ้ามันให้ตัวเลขที่ละเอียดกว่ามาแบบนี้นะครับเนาะก็ใช้ตัวเลขที่ละเอียดในการคำนวณนะครับ แต่ปกติเนี่ยข้อสอบเนี่ยนะครับมันควรให้อะไรมันไม่ควรให้อันนี้มานะครับนะ มันควรให้แค่ข้อมูล 2 อันมาตรงนี้มานะครับเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็ในเมื่อ เขากำหนดแบบนี้มาก็ คำนวณตามนี้นะครับนะอ่ะดังนั้นจากมวลอะตอมเฉลี่ยถูกไหมมวลอะตอมเฉลี่ยของ ธาตุ X ก็เท่ากับมวล อะตอมของธาตุ X ถูกไหมคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติเห็นไหมครับว่าเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติเนี่ยคาร์บอน12เนี่ยมีเยอะ ดังนั้นมวลอะตอมเฉลี่ยก็ควรออกมาใกล้เคียงกับอะไรกับใกล้เคียงกับตัวเลข12นะครับ บวกกับ มวลอะตอมของคาร์บอน13คูณกับเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติแล้วก็หาร100ก็ออกมาก็จะเป็น12จุดเท่าไหร่ 12.19 ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับ12นะครับมันก็ใกล้เคียงกับ12เนาะเพราะว่าไอโซโทป12เนี่ยเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติมันมีเยอะกว่านะครับ โอเคเนาะ ต่อไปข้อ2นะครับนะ จงหามวลอะตอมเฉลี่ยของธาตุ M ซึ่งมี2ไอโซโทปนะครับ ไอโซโทปแรก มีร้อยละ นะครับเนาะ20 มวลอะตอม54ไอโซโทปที่2มีร้อยละ80มวลอะตอม56ก็แทนค่าเลยมวลอะตอมเฉลี่ยของ M ก็เท่ากับ นะครับ มวลอะตอมของธาตุของไอโซโทปแรกคูณกับ ตัวของ เปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติก็เป็น54คูณ20บวกกับอันที่2ก็เป็น80คูณ56หาร100ก็ออกมาก็จะได้เป็น 55.6 นะครับ 55.6 แน่นอนนะครับว่ามันต้องค่อนมาทางไหนค่อนมาทาง56เนาะเพราะว่า56มีตั้ง 80% อย่างเงี้ย ต่อไปข้อ3นะครับ Li ในธรรมชาติพบอยู่2ไอโซโทปคือ Li6 และ Li7 มีมวลอะตอมเห็นไหมต้องใช้เลขละเอียดตรงนี้ในการคำนวณนะครับ 6.0651 และ 7.0160 ตามลำดับซึ่ง Li เนี่ย6เนี่ยมีในธรรมชาติ 7.7 และ Li มีมวลเฉลี่ย 6.939 จงหาร้อยละของ Li7 ในธรรมชาติ ข้อนี้นะ หลายคนเห็นโจทย์แล้วเฮ้ยมาตั้งสูตรถูกไหม นะครับแต่ความจริงข้อนี้มันง่ายมากทำยังไงอ่ะนี่ไง อย่าลืมนะว่ามันมีแค่2ไอโซโทปถูกไหม เปอร์เซ็นต์อันแรกเป็นเท่าไหร่ครับ เปอร์เซ็นต์อันแรกเป็น7 จุดเท่าไหร่ 7.7 เห็นไหม แน่นอนนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ของ Li7 นะไอโซโทปที่มีมวลอะตอม7ก็เอา100ลบ 7.7 92.3 นะครับออกมาบางคนก็ไปตั้งเนาะ บางคนก็ไปตั้งเอา แก้สมการนะซึ่งมันออกมาได้ 92.3 แหละแต่คราวนี้เนี่ย มันไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะข้อนี้เนาะ อันนี้ก็คือเหมือนกับวัดเชานะครับเนาะ วัดไหวพริบนิดหนึ่งนะครับ ข้อ 4 นะครับ ข้อ 4 ก็ทำแบบเดียวกับข้อ 2 นะครับเนาะ อันนี้พี่ขอข้ามแล้วกันเนาะ ข้อ 4 เนี่ยนะครับ เพราะว่ามันก็แค่แทนค่าตัวเลขนะครับ ค่าที่ออกมาก็จะได้เป็น 35 ประมาณ 35.5 หรือ 35.4861 นะครับ ข้อ 5 ก็เหมือนกันนะครับนะ ข้อ 5 ก็เหมือนกันนะครับ ก็บอกว่าแก๊สอาร์กอนมี 3 ไอโซโทป 3 ไอโซโทปนะครับ มีไอโซโทปเท่าไหร่ 36 มีไอโซโทป 36 38 แล้วก็ 40 นะครับ ปริมาณของไอโซโทปก็มี 0.1 0.3 แล้วก็ 99.6% โอ้โห ไอตัวนี้กินไปเท่าไหร่ 99.6% แน่นอนมวลอะตอมเฉลี่ยมันต้องค่อนมาทางไหน ค่อนมาทางตัวเลข 40 แน่นอน ถูกไหม การคำนวณก็เหมือนกับข้อไหน ข้อ 4 เหมือนข้อ 2 นั่นแหละ ถูกไหมเนาะ ก็แทนค่าตามสูตรออกมาก็ได้เป็น 39.99 หรือประมาณ 40 นั่นเองนะ เห็นไหมมันก็ใกล้เคียงกับตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันมีเยอะที่สุดในธรรมชาติ อ่ะ คราวนี้ดูข้อ 6 นะครับนะ โจทย์ลักษณะเริ่มยากแล้วนะครับ ข้อ 6 บอกว่าธาตุคาร์บอนมีไอโซโทปที่เสถียรในธรรมชาติ 2 ชนิดคือคาร์บอน 12 มีมวลอะตอม C เป็น 12.00 คาร์บอน 13 มวลอะตอม 13.003 นะครับ มวลอะตอมเฉลี่ยของคาร์บอนตรงนี้ก็คือ 12.011 จงคำนวณเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติของแต่ละไอโซโทป ข้อนี้ไม่ได้ให้เปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติของตัวไหนมาเลยถูกไหม แต่เรารู้ว่าเปอร์เซ็นต์ต้องรวมกันได้เท่าไหร่ 100 นะครับ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่านะครับ ให้ C12 เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติเป็น x C13 มีเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติเป็น y นะครับ แน่นอนว่า x บวก y ต้องได้ 100 นะครับ x บวก y ต้องได้ 100 เพราะเนี่ยเราก็ได้ว่า x ก็เป็นเท่าไหร่ x ก็เท่ากับ100ลบอะไร ลบ y หรือ y ก็เท่ากับ100ลบ x อันไหนก็ได้นะ แทนค่าไหนก็ได้นะครับเนาะ จะทำให้ x อยู่ในรูปของ y หรือ y อยู่ในรูปของ x ก็ได้นะครับนะ แต่ในตรงนี้เนี่ยนะครับเนาะ พี่ทำให้ y อยู่ในรูปของ x นะ หรือใครทำให้ x อยู่รูปของ y ก็ได้นะ พี่ก็แทนค่าไป มวลอะตอมเฉลี่ยก็คือ 12 จุดเท่าไหร่ 12.011 ตามโจทย์เนาะ เท่ากับนะครับเนาะมวลอะตอมคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติก็มวลอะตอมของไอโซโทป 12 ก็คูณ x เพราะให้พี่ให้เป็น x ถูกไหมมวลอะตอมของไอโซโทป 13 ต้องใช้เลขที่ละเอียดเนาะ ก็ 13.003 คูณด้วย 100 ลบ x หารด้วยเท่าไหร่ครับ 100 คำนวณโดยการแก้สมการออกมา ก็จะได้ x เท่ากับ 98.9% นะครับ 98.9% นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย x เท่ากับ 98.9% นะครับ หา y ทำไงก็เอา100ลบเท่าไหร่100ลบ 98.9 ก็ได้ 1.1% นะครับนะ โอเคเนาะ ตรงนี้ไม่ได้ยากนะครับนะ ข้อ 7 เหมือนข้อ 6 เด๊ะเลยนะครับนะ ข้อ 7 คล้ายๆกับข้อ 6 นะครับ แต่คราวนี้ไม่มีตัวเลขละเอียดมาให้ ข้อ 7 บอกว่าธาตุ C มี 2 ไอโซโทปคือ C 60 C 63นะครับนะ และ C 63มีมวลอะตอมเฉลี่ย 62.8 จงหาเปอร์เซ็นต์ของแต่ละไอโซโทป อันนี้ใช้ตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สมมุติให้ธาตุ C C ตรงนี้ไม่ใช่คาร์บอนนะ เป็นธาตุสมมุตินะ C 60นะครับ มีเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติเป็น x C 63เป็น y x บวก y บวกกันได้ 100 นะครับเนาะ พี่ทำให้ y อยู่รูปของ x ก็แทนค่าเหมือนข้อไหน เหมือนข้อ 6 เมื่อกี้นะครับ ปรากฏว่าก็แก้ตัวของนะครับนะ x ออกมาได้นะครับนะ x ก็เท่ากับ 6.67 y ก็เท่ากับ 100ลบ x ก็เท่ากับ 93.33% ดังนั้นคำตอบก็C 60ก็ 6.67 นะครับนะ C 63ก็ 93.33% นะครับ โอเค นี้ไม่ได้ยากนะ ข้อ 8 นะครับ ข้อนี้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ยากมาก เขาบอกว่าธาตุ X เป็นธาตุที่มี 3 ไอโซโทป ประกอบด้วย X 10นะครับ อันนี้คือเลขไหน เลขบนนะ เลขมวลนะ จำไว้เสมอนี่คือเลขมวลนะ x 10 x 15 x 20 พบว่าไอโซโทป 2 ตัวรวมกันมีค่าประมาณ 50% และมวลอะตอมของ x นะครับนะ คือ 16 นะครับ จงหาว่าไอโซโทปแต่ละชนิดมีกี่เปอร์เซ็นต์ มวลอะตอมตรงเนี้ย 16 ตรงเนี้ย เห็นไหมครับว่าเฮ้ย 16 ไม่ได้อยู่ในนี้เลย เห็นไหมให้ x 10 x 15 x 20 แน่นอนว่า x 16 ตรงนี้ก็คือมวลอะตอมเฉลี่ย ถูกไหม มวลอะตอมตรงนี้ก็คือมวลอะตอมเฉลี่ย อย่าลืมนะครับว่ามวลอะตอมเฉลี่ยนะครับ เขาจะเรียกสั้นๆว่ามวลอะตอมนะ 2 ไอโซโทปรวมกันประมาณ 50% แสดงว่าอีก 50% เนี่ย มันเป็นอะไร อีก โทษที แสดงว่าอีก 50% ก็เป็นของอีก 1 ไอโซโทป ถูกไหม จะเป็นไอโซโทปไหนล่ะ ที่กินเปอร์เซ็นต์ไป 50% เลยเนี่ย นะ ก็ดูตรงนี้ 16 16 คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับตัวไหน คือ 2 ไอโซโทปรวมกันได้ 50 เนาะ แต่อีกไอโซโทป 50% เนี่ย ดังนั้นเนี่ยมวลอะตอมเฉลี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกับไอโซโทปที่มีเยอะที่สุดนะครับเนาะ ก็น่าจะเป็นตัวไหน ตัวเนี้ย 15 ดังนั้นตรงนี้ก็ควรเป็น 50% ส่วนไอโซโทป 10 กับไอโซโทป 20 เนี่ยก็ควรเป็นเท่าไหร่ไอโซโทป 10 กับไอโซโทป 20 ก็ควรเป็น 50% บวกกันได้ 50% เพราะเนี่ยเราก็จะได้ว่าครับเนาะไอโซโทป 15 มี 50% ส่วนไอโซโทป 10 กับไอโซโทป 20 เนี่ยรวมกัน 50 พี่สมมุติให้ไอโซโทป 10 เนี่ยมีอยู่ A เปอร์เซ็นต์ไอโซโทป 20 B เปอร์เซ็นต์ A บวก B ได้ 50 ถูกไหม เพราะว่า 2 ตัวนี้ต้องรวมกันได้ 50 แน่นอนว่าไอโซโทป 15 กินไปเลย 50% เพราะเนี่ยเราก็จะได้ว่าครับเนาะแทนค่าไปมวลอะตอมเฉลี่ยก็เท่ากับ 10 คูณ A บวกด้วย 15 คูณ 50 แล้วก็บวกด้วย 20 คูณด้วย 50 ลบ A นะครับเนาะเพราะว่าตรงเนี้ย B ก็คือเท่ากับอะไร 50 ลบ A ถูกไหมก็มาแทนตรงเนี้ยเนาะ B เป็นของใคร B เป็นของไอโซโทป 20 แก้สมการออกมาก็ได้เป็น A ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ 15% นะครับ A เท่ากับ 15% แสดงว่าไอโซโทปเนี่ยที่มีเลขมวล 10 เนี่ยก็คือมี 15% ส่วนไอโซโทปที่มีเลขมวลเท่าไหร่ 20 ก็มี 35% ดังนั้นเราก็จะได้ว่านะครับเนาะไอโซโทป 15 มี 50% ไอโซโทป 10 มี 15% แล้วก็ไอโซโทป 20 มี 35% นะครับ เป็นไง ไม่ยากเนาะตรงเนี้ยง่ายๆนะครับนะโอเคนะครับ เราจบ part นี้แล้วนะครับเนาะครั้งต่อไปก็จะเป็นเรื่องโมลนะครับ